จ๊ะเอ๋วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาที่ตลาดกันนะคะ มาซื้อเงาะนะคะสำหรับเมนูนั้นจะไปทำอะไรเดี๋ยวต้องมาดูกันนะคะสำหรับเงาะที่ใช้ในวันนี้จะต้องเป็นเงาะซับไพวันพิษณุโลกเท่านั้นนะคะ ร่อนกรอบอร่อยค่ะของพื้นเมืองสำหรับที่นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเลือกเงาะกันเลยนะจ๊ะ
สองโลพอดีเลย
มือก็จะหนักไปนิดนึงนะคะ จะเอาแค่โลเดียวแต่ป้าเข้าไปสองโลเลยจ้า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมจากที่หายหน้าหายตาไปประมาณสองสัปดาห์นะคะเราก็กลับมาพร้อมกับเงาะค่ะ เงาะซับไพวันนะคะ ที่เราไปที่ตลาดมา เงาะซับไพวันจะเป็นเงาะของจังหวัดพิษณุโลกนะคะ เนื้อร่อนหวานอร่อยมากเลยขอบอกสำหรับเมนูที่เราจะทำในวันนี้นั้น ก็ดูนะคะ มีอะไรบ้าง จะบอกว่าเมนูนี้ไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนเลย และจะปรากฏที่นี่ที่แรกนะคะ ก็คือเมนู คือเมนูอะไรจ๊ะญี่ปุ่น
ข้าวเหนียวเปียก เงาะซับไพวันจ้า
อ่า เดี๋ยวเรา
ไม่ใช่ข้าวเหนียวลำไยนะคะข้าวเหนียวเปียกเงาะ
จ้ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะจ๊ะว่าจะกินได้ไหม สำหรับวัตถุดิบนั้นก็จะมีดอกอัญชันแห้งนะคะ เพราะว่าเอาไว้ใช้ ทำสีของน้ำใส่ข้าวเนี่ยค่ะ ใส่ข้าวเหนียวเนาะ มีน้ำตาล น้ำตาลก็ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกรัมนะคะ แล้วก็จะมี มีอะไรบ้างคะญี่ปุ่นขาวๆเนี่ยคืออะไร
อันนี้แป้งข้าวเจ้าสำหรับใส่กะทิ อันนี้แป้งมัน
อ่ะ
เกลือกะทิ
กะทิประมาณสองร้อยห้าสิบกรัมนะคะ
จ้ะ
แล้วแป้งพวกนี้อัตราส่วนเท่าไหร่จ๊ะคุณป้า
ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ
โอเค ค่ะ ก็เดี๋ยวไปแกะเงาะกันเลยจ้ะ
เด็ดก่อนนะจ๊ะแล้วก็ล้างให้สะอาดจ้าค่อยแกะ
เราก็จะแกะเอาเปลือกออกนะคะ แล้วก็คว้านเอาเม็ดมันออกค่ะ เพราะว่าเม็ดข้างในมันจะไม่ไม่สวยเนาะ มันจะเหมือนเปลือกไม้อะค่ะ เราก็จะเอาแต่เนื้อเงาะขาวๆอย่างเดียว ปริมาณก็แล้วแต่เราเลยเนาะ ถ้าเราชอบกินเนื้อเงาะเยอะๆ เราก็เอาจำนวนที่เยอะขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้อัตราตามที่เราต้องการเลยจ้า แกะออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ
ขวน มือมันติดก้นหม้อขวนให้มันแยกเม็ดไข่เม็ดมัน ก็เหมือนข้าวต้มมันอะ มันบอก
ข้าวเราก็จะใช้ข้าวเหนียวนะจ๊ะ เอามาต้มกวนๆแบบนี้เลยจ้า
มาไว้สักหนึ่งชั่วโมง
แช่น้ำไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะ กวนไปเรื่อยๆจ้ะ
พอเม็ดข้าวมันบานแล้วก็ใจได้ละ
พอเม็ดข้าวบานมันก็จะใช้ได้เลยนะคะ พากย์เสียงโดยพันธมิตร
เสร็จแล้วนะจ๊ะนี่ประมาณนี้มันจะเหลวลำ มันเม็ดบานๆก็พอดี
ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะเหนียวเหนียวแบบนี้
เราก็เอาไปล้างล้างให้มันหมดยาง
อ่ะก็นำไปล้างให้มันหมดยางนะคะ ก็นำมาล้างน้ำแบบนี้นะจ๊ะเขาเรียกว่าล้างให้ยางออกใช่ไหมคะคุณป้า
ล้างให้ยางมันออกมันจะได้เป็นเม็ดไข่เม็ดมันมันจะได้สวยๆเนี่ย
ก็วิธีการแบบนี้นะคะ ทริคใครทริคมันสูตรใครสูตรมันเนาะแล้วแต่ แต่ละบ้าน
เรียบร้อย
ใส่ดอกอัญชันลงไป อันนี้เอาไว้ทำสีใส่ข้าวนะคะ ก็จะได้สีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำยังไงต่อจ๊ะคุณป้า
ใส่น้ำมันใส่น้ำตาลใส่
ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ตามด้วยข้าวข้าวเหนียว ตามด้วยแป้งมันนะจ๊ะ
ยายแป้งมัน
ผสมกับน้ำประมาณถ้วยประมาณนี้ ไม่ใหญ่มากถ้วย
แป้งมันหนึ่งช้อน
ช้อนโต๊ะ แป้งมันหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะคนกับน้ำเสร็จแล้วก็ใส่ลงไปในหม้อนี้เลยค่ะ นี่เราต้องคนไปนานแค่ไหนคะคุณป้า
คนให้แป้งมันสุกหน่อยหนึ่งแล้วก็ใส่เงาะ
อ่ะคนจนแป้งสุกเลยนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็นำเงาะมาใส่ ใส่เงาะลงไปแล้วเราก็คนเลยจ้ะเหมือนลำไยเลย แต่ว่าเป็นเงาะ เสร็จแล้วนะคะ ส่วนที่หนึ่ง ต่อไปก็จะเป็นน้ำกะทิ คือเราใส่เงาะไปแค่แป๊บเดียวนะคะ ไม่นานนะ แล้วก็ดับไฟ ต่อไปจะเป็นส่วนของน้ำกะทินะคะ น้ำกะทิ สองร้อยห้าสิบ กรัม กะทิกล่องก็ได้นะจ๊ะ เพื่อความสะดวกและรวดเร็ว ตามด้วยเกลือนะคะ น้ำเปล่านะคะ เสร็จแล้วเราก็นำมาตั้งไฟกันเลยจ้า
นี่แป้งข้าวเจ้าจ้อนหนึ่งละลายน้ำสามจ้อน
แป้งข้าวเจ้าหนึ่งช้อนโต๊ะละลายกับน้ำเปล่าสามช้อนโต๊ะนะคะพากเสียงโดยอย่างนี้ เสร็จแล้วก็คนคนคนให้เข้ากันนะคะ น้ำกะทิที่ตั้งไฟนะคะไม่ต้องต้มจนเดือดนะคะเอาแค่ประมาณว่ามีฟองขึ้น
อุ่นๆมีฟองขึ้นข้างหม้อนี่
ขอบข้างๆเสร็จแล้วก็ใส่แป้งข้าวเจ้าที่ผสมน้ำลงไปเลย ข้าวเจ้าลงไปเพื่ออะไรคะคุณป้า
ให้มันหนืดนิดหน่อย
เพื่อความหนืดตัวนะคะสารหนืดนั่นเอง ใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนชานะจ๊ะสำหรับน้ำกะทิ ประมาณนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับข้าวเหนียวเปียกเงาะของเราหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยว่ารสชาติจะเป็นกันอย่างไรนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวเราลองมาชิมกันนะคะว่าข้าวเหนียวเปียกเงาะจะเป็นยังไง อุ้ยคำโตโต อืม หวานมันอร่อยค่ะ แล้วก็ ข้าวเราก็จะใส่ดอกอัญชันใช่ไหมคะสีสันก็จะออกมาประมาณนี้ รสชาติดี เนี่ยเราใช้แทนลำไยได้เลยนะคะ อืม ถึงหน้าฤดูกาลเงาะ มันเยอะมากเกินไปเราก็มาประยุกต์ใช้แบบนี้นะคะกินได้อร่อยเหมือนกันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขออนุญาต ไปรับประทานให้หมดถ้วยก่อนนะคะสวัสดีค่ะ